Love รับจากนายเลยคนนี้
แถวหน้า5ท่าน
วันนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับเอาของมาแจกให้กับชาวบ้านในตำบลเขาเจ็ดลูกนะครับ ที่เรานี้นะครับทางราชการก็ผักมาแจกให้กับชาวบ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่เหมืองทอง ผู้ว่านำผักมาแจกให้กับชาวบ้าน นี่คือน้ำที่นะครับก็นำต้นไม้ มาแจกให้กับชาวบ้านนะครับ เพื่อเอาไปปลูก เรียกฟ้าเรียกฝนนะครับแล้วก็แจก ผู้ว่านะครับนำ รถกรองน้ำมากรองน้ำแจกชาวบ้าน แต่ให้นำภาชนะ
ค่ะรบกวนทุกท่านนั่งรอที่เก้าอี้ของตัวเองก่อนนะคะอย่าเพิ่งกลับนะคะ
มาคุยกัน อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมว่ามันเหลืออะไรที่ยังเหมือนกับ เอ๊ยยังคับข้องใจหรือยังไม่เคลียร์ยังอะไรทำนองแบบนี้นะแต่ว่าที่แน่นอนที่สุดคือไอ้ผลการตรวจเลือดซึ่งอันนี้ยังตรึงอยู่ที่คุณเชิดเคยบอกคุณเชิดศักดิ์ไว้แล้วว่า เมื่อผลนั้นมาอันนี้ผู้ว่ากำลังให้ทางทสจ.ตามอยู่เนี่ยนะถ้าผลนั้นมาแล้วเราประชุม5ฝ่ายแล้วเราก็ไปเปิดผลกันตรงนั้นถ้าผลออกมายังไงทุกฝ่ายต้องยอมรับ
ใช่ครับ
แล้วก็คือผู้ว่าไม่อยากให้เรื่องร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยนะมันยืนยาวไป เพราะมันไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยสักฝ่ายนะโดยเฉพาะทุกฝ่ายอ่ะมัน lose กันหมดอ่ะมันไม่มีใคร win เลยสักคนหนึ่งใช่ไหม
ครับเดี๋ยวท่านไว้แล้วท่านจะมอบทางฝ่ายเทคนิคดูแลต่อก็ได้ท่านหัวหน้าอุตสาหกรรม
ท่านอุตสาหกรรมเอาไว้เลยไหมอ่ะเดี๋ยวป้องกันดีค่ะท่านรองอ่ะ
ท่านมีท่านทสจ
นี่ท่านรองด้วยอันนี้บุคคลสำคัญ
ทางเทคนิคต้องมาทางด้าน
<laughs>
ท่านผู้ว่าครับ
ในพื้นที่ที่ร้องเรียนการทำเหมืองกับชาวบ้านครับพื้นที่
ครับ ทั้งหลายทั้งปวงมันคงขึ้นอยู่กับข้อมูลนะครับคือไม่ใช่ว่าเอาตามเราชอบหรือเขาชอบนะต้องมีข้อมูลทางเทคนิคประกอบด้วยซึ่งก็จะมีการนัดประชุมหารือกันเอาตัวเลขเอาอะไรมาดูกันตรงนี้ผมคิดว่าอยากจะยืนบนหลักเกณฑ์ที่ว่าต้องเอาข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์มาดูกันนะครับคงไม่เอาใจอย่างเดียวมาว่าประมาณอย่างนั้น
แล้วเพราะว่าที่ให้ท่านทสจตามเนี่ยผลนี่น่าจะมาประมาณต้นเดือนกุมภา
อ๋อครับ
คิดว่าไม่นานจะอาจจะชะลอไว้เพื่อมันไม่ให้ต้องมีให้เขาต้องมา
ครับ
มีประเด็นนะคะมีเขาเรียก
คือพื้นที่
เปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
นี้ต้องชะลอไว้ก่อนใช่ไหมพี่เชิดศักดิ์ครับ
เดี๋ยวมันคงต้องดูในเรื่องของตัวข้อมูลทางเทคนิคเพราะว่าขณะนี้เนี่ยหลังจากที่ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีอุตสาหกรรมมาเนี่ยท่านก็ส่งทีมเข้ามาดูอีกเหมือนกันมาดู
อืม ค่ะ
เรากำลังมีแผนว่าจะมาเปิดบ่อตรงบริเวณตรงนี้ซึ่งอยู่ภายใต้แผนผังโครงการทำเหมืองที่เราได้รับอนุมัติอยู่นะครับในส่วนของระยะทางอย่างที่เมื่อกี้เรียนแล้วครับถ้าดูพื้นที่ตรงนี้นะครับไปถึงตรงบริเวณเขาหม้อเนี่ยเป็นระยะประมาณ900 เมตรซึ่งมากมากมากพอสมควรนะครับจากตรงนี้เมื่อวัดไปที่คลองตาลัดซึ่งอยู่ฝั่งพิษณุโลกเนี่ยกิโลนิดๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็นระยะทางที่มากพอสมควรแล้วก็ พื้นที่โดยรอบของการทำเหมืองเนี่ยเราจะมีคันดินปลูกต้นไม้กั้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ฝุ่นอาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มากนักและอยู่ในปริมาณที่ควบคุมได้นะครับโดยมาตรการต่างๆที่ทำอยู่รวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆที่เมื่อกี้ได้นำเรียนท่านผู้ว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยดูในข้อมูลในทางในเชิงเทคนิคแล้วผมคิดว่าไม่น่าห่วงนะครับแต่ว่าก็คงต้องอาศัยเวลาในการทำความเข้าใจกันพูดคุยกันอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ
ก็ ใช่ค่ะ คือดูแลตรงนี้อย่างดีไม่ได้ทำให้น้ำตรงนี้ไปซึมรั่วหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะประเด็นเวลาเราเตรียมข้อมูลในการ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ชี้แจงผู้ร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือให้จังหวัดไปเพราะจังหวัดเป็นคนกลางใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
จังหวัดก็ต้องดูข้อมูลทั้งทางนี้ข้อมูลผู้ร้อง
ครับ
ข้อมูลผู้ร้องก็คือจากดูจากผลการตรวจนู่นตรวจนี่
เรื่องฝุ่นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมี ทางวิศวกรสิ่งแวดล้อมวิศวกรเหมืองแร่อธิบายให้ท่านฟังระยะทางจากตรงนี้ไปถึงคลองตาลัดที่มีผู้ร้องเท่าไหร่ระยะห่างจากตรงนี้มาถึงบ้านคุณศรีกัญญาเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือว่าเทคนิควิธีการที่เราปรับปรุงเพื่อให้ผลกระทบมันน้อยลงนะ
เวลาเราจะระเบิดนี่เรามีการแจ้งแบบ
แจ้งค่ะ
ประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ล่วงหน้าไหมว่าจะมีการ
แจ้งค่ะ
ระเบิดอะไรเงี้ย
แจ้งค่ะ ก็คือตามเปิดเนี่ยใช้สารดีเลย์เข้าไปในแต่ละวัดในแต่ละตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการระเบิดเนี่ยระเบิดทีละหลุม แล้วก็ในการคำนวณทางวิศวกรรมอะค่ะ พื้นที่ที่ใกล้ อย่างเช่นมีหมู่บ้านใกล้ใกล้ที่สุดเนี่ยเราจะใช้ระยะนั้นอะเอามาคำนวณในการหาปริมาณวัตถุระเบิด ว่าควรจะควบคุมที่ปริมาณเท่าไหร่ทั้งหมดอะค่ะอย่างมุมนี้
อืม
มุมด้านเหนือนะคะ แล้วก็ทางปากของหม้อที่จะไปวัดก็บอกคือบอกหมดค่ะ
แล้วเราทำตามที่เราประกาศไหมใช่ไหมสมมติเราบอกว่าเราจะ ระเบิดวันหนึ่งกี่ลูกอะไรเงี้ยแล้วเราทำเกินกว่านั้นอะไรเราเคยมีพลาดแบบทำมากกว่าที่เราเคยแจ้งเอาไว้มีไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่ามันต้องถูก คือต้องเรียนท่านก่อนว่าทุกครั้งที่ทำการระเบิดเราจะมีการวัดแรงสั่นสะเทือนทุกขอบเขตของประธานาบัตร
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเกิดอาจระเบิดเกินปริมาณที่เรากำหนด ค่าแรงสั่นสะเทือนมันจะโชว์มาเลยค่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาระหว่างการมีคำร้องกับการที่เราเป็นผู้ถูกร้องเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลในการมายืนยันอย่างเช่นผู้ว่าถึงได้ถามยันในแง่ว่าหนึ่ง เวลาเราจะทำอะไรถูกไหมเราต้องบอก ถ้าเรามีหลักฐานรูปภาพชัดเจนว่าเราติดป้ายประกาศเราบอกแล้ว
ครับ
ทีนี้การติดป้ายเนี่ยบางครั้งในราชการมีกัน เวลาในมุมเราเนี่ยเราถือว่าเราบอกแล้วคือเราเอาป้ายไปปัก
ครับ
แต่ถามว่าในจริงๆไม่มีใครมาอ่าน ในความเป็นจริงนะคะไม่มีใครมาอ่านเขาก็จะแปลว่าเขาไม่รับรู้รับทราบ เพราะว่ามันไม่ได้ไปสื่อถึงว่าเหมือนกับมี ไปเคาะประตูบ้านบอกหรือมีหนังสือมีใบปลิวไปบอกว่าวันนี้ฉันจะระเบิดนะ ขอคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือวิธีการที่เราเก็บข้อมูลทีนี้ เวลามันระเบิดเนี่ยมัน เราก็คาดหวังว่ามันจะไม่เกิดสิ่งสั่นสะเทือนในบ้านแม้กระทั่งบ้านหลังที่ใกล้ที่สุดก็จะไม่เกิด
ใช่ค่ะ
ฝุ่นละอองก็ไปไม่ถึงอะไรก็ไปไม่ถึงใช่ไหม
ใช่เรียนท่านก่อนว่างานระเบิดของบริษัทอะเกือบจะทุกวัน แต่ว่าเราจะมี fix เวลาระเบิดก็คือกำหนดในมาตรการชัดเจนว่าเราจะสามารถระเบิดได้ตอนเที่ยง15หรือไม่ก็5 โมงครึ่ง ว่าเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น
วันละกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียวค่ะ แต่ให้สามารถเลือกได้ เพราะว่าทำไมเราต้องมีอีกครั้งหนึ่งหมายความว่าบางครั้งเนี่ยค่ะท่านสมมติว่าสวรักษ์วางแผนที่จะทำการระเบิด แต่ว่าด้วยความที่เครื่องจักรเสียหน้างาน ย้ายออกไม่ได้นู่นนี่นั่น
เวลามันก็ล่นไป
ก็ต้องล่นออกไปเพื่อแต่ระเบิดเนี่ยมันถูกอัดไปละ เราไม่สามารถทิ้งระเบิดทิ้งไว้ได้เพราะมันเรื่องความปลอดภัย เพราะฉะนั้นนั่นคือทำไมในมาตรการเนี่ยเขากำหนดไว้2เวลา แต่เราจะเคร่งครัดกับเวลาตรงนั้นว่าเราจะไม่เปลี่ยนเหมือนกับอยู่ดีๆมาระเบิดบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งอันนี้ไม่มีเลยค่ะ
ไม่แต่ผู้ว่าแนะนำว่าโดยหลักเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอะไรที่เขาเป็นข้อร้องเรียนหรือข้อเรียกร้องเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็หาสักขีพยาน เช่น ในเวลาในการระเบิดเนี่ยเราอาจจะมีการให้ลองมาดูก็ได้สุ่มมาดูก็ได้ว่าเราระเบิด
ไปยืนดูเลย
เราจะเอาผลเป็นรูปธรรมที่สุดใช่ไหมตามหลักวิทยาศาสตร์มายันกัน
ใช่ค่ะ
ว่า
อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า ถ้าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะยืนยันกับคนร้องว่ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน คือสร้างความสบายใจให้เขาระดับ
ที่เขาบอกว่าสารเคมีรั่วไปที่นาพี่จริงหรือเปล่าครับ
เราก็พิสูจน์ทราบไม่ได้ เพราะเราไม่มีวิธีการที่จะพิสูจน์เองได้ นอกจากหน่วยงานภาครัฐที่จะมาแนะนำหรือว่าพิสูจน์ให้เห็น
แล้วเขามาพิสูจน์แล้วเขาว่าไงมั่งฮะ
ก็จริง ๆ แล้วตัวผมเองไม่ได้รับข้อมูลจากตรงนี้ว่าเขาว่าอย่างไร
เขาจะลูกเขาบ่นน่าดู
แต่ที่ดูจากภาพรวมแล้วมันไม่มีค่าเกินที่กำหนด
ไม่เกิน ครับผม
ผมทำนาอยู่ก็เอาข้าวเก็บไว้กินอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ประโยชน์ก็ไม่ซื้อที่ซื้อทาง เอาไปเยอะเกิน
มันเกิดจากอะไรดูท่าทาง
เกิดจาก เรื่องขายที่
จะขายที่กัน
เขาให้ขนาดนี้จะเอาคนอื่นไปพ่วงด้วย
แล้วเนี่ยบอกผักกินไม่ได้แล้วไม่คิดจะปลูกผักกันแล้วเหรอแถวนี้
หลวงตาดำวัดนั่นแหละยังกินใช้น้ำอยู่เลย
ไม่เห็นตาย เขาทุกข์อคติหรือเปล่าครับแบบนี้ จะเรียกว่าทุกข์อคติไหม คือมีอคติอยู่ตลอด